สวัสดีครับผมสวัสดี FC แฟนครับทั่วโลกทั่วประเทศครับที่กำลังรับชม สวัสดีแม่ค้า จะกินตำมักต้องไหม
ค่ะ
มักตองมักตองขายยังไงเนาะมักต้องเนี่ย
40ครับ
40 40เอาครกหนึ่งครกหนึ่ง
เผ็ดปะคะ
เผ็ด
เผ็ด
เผ็ดมันจังแซ่บเผ็ดเลย
นั่งรอสักครู่
เผ็ดเผ็ดเผ็ด ขายดีไหมมัน มีทั้งส้มไข่ ไข่สุกบ่นี่ฮะ
สุกแล้ว
ขายเป็นหน่วยขายเป็นถาดจังซี่
หน่วยก็ได้ถาดก็ได้
บ่ โอ้เข้าท่าเข้าท่า
หน่วยกับหน่วยละห้าถาดกับถาดละเศร้า
มีค่าซ้ำกัน
จ้ามีค่าเท่ากัน ลูกละห้าถาดละเศร้า
ตำตองตำตองพี่น้องโอ้ยคิดอยากตำตอง ใส่พริกหยังพริกแห้ง
พริกแห้งจ้ะ
ตำต้องในพริกแห้งอย่างเดียวบ่
แม่นผสมก็ได้ แต่ว่าส่วนมากกับพริกแห้ง
ส่วนมากพริกแห้ง
จ้าอยากผสมก็ได้ หาหน่วยสุกๆก่อน
เป็นหยังทำไมบ่สุกมันบ่แซ่บบ่
มันอยากสุก
อ๋อ ครกละ40นี่หมายถึงหน่วยละนั่นล่ะแม่นบ่
แล้วแต่หน่วย
แล้วแต่หน่วย
จ้าแต่ว่าขายเป็นครก
ขายเป็นครก
แต่ว่าถึงว่าแล้วแต่หน่วย แต่หน่วยน้อยเขาก็ให้สองหน่วยหน่วยใหญ่ก็หน่วยเดียว
อืม อืม
แล้วแต่มันหน่วยมันบ่เท่ากันเด้แต่ว่าถามว่าครกนะครกละ40
ละ40
จ้า อะไรยายดวง ถ้าจะมาแลกตังค์แบงค์20จะให้เจ้า
เลิกงานแล้วพี่น้องนี่ คนเลยบ่ค่อยอ่างปานใด
โอ้โอ้ มีหมูกินบ่เนี่ย
หือ
มีหมูกินบ่
คือว่า
มีหมูกินบ่คันมีบ่มีหมูก็สิให้หน่วยเดียวนี่ก็พอ
เอาหน่วยเดียวนั่นล่ะเอาตามแม่ค้านั่นล่ะ
บ่แม่นคันมีหมูก็สิให้อีกคันบ่มีหมูสิเอาหน่วยเดียว
โอ้ย บ่ล่ะเอาหน่วยเดียวนี่ล่ะ
เออพอซั่น
คันให้อีกหน่วยหนึ่งราคา40บ่คือกัน
เออบ่อยู่ในใจนี่ล่ะ
พะว่าอีกแล้ว
เอ้ยซั่นล่ะเนาะ
ตำบักต้อง
คันมีหมูกินมันสิบ่อิ่ม คันบ่มีหมูก็เอาผู้เดียวนี่ล่ะ
พี่น้อง พี่น้องผู้เพิ่นเบิ่งอยู่อั่น ทางไกลเพิ่นคือสิอยากนำเนาะมีบ่ฮึอยู่เมืองนอกมีบ่บุนี่
ต้อง
บักต้องเออ
บ่รู้บ่แน่ใจ
โอ้ยปลาแดกหมดจักโอ่งแล้วมื้อนี้
โอ้ยมันก็มีเรื่อยก็คนขึ้นเรื่อยนั่นล่ะ
บ่ ว่าลงไปเครื่องโอ่งแล้ว
เราต้มมาตลอด
ใส่หยังแหน่นั่น น้ำตาลปี๊บ
มักออกหวานแน่บ่คือว่าเปรี้ยวๆหวานๆไม่
เฮ็ดตามใจแม่ค้าโลดเออแม่ค้ามักจั่งใดแซ่บแม่ค้านะ
ก็ตามใจผู้กินติล่ะ
ผู้กินก็สั่งเราได้เผ็ดแล้วนั่นเด้ หรือสิเอาเผ็ดเปรี้ยวหวาน ให้มันได้สามรสนำกันสิบ่นำ
เผ็ดเด้อเออมันก็เผ็ดเปรี้ยวหวานอยู่แล้วบักต้องมันก็เปรี้ยวนิดๆ
บ่
เผ็ดเปรี้ยวหวานอยู่แล้ว
มาตรองมาตรอง ใส่ปลาร้าแม่นหยังอีกบ่เนี่ย
ปู
เอาปูก็มีติบักต้อง
อุ้ยก็มีละติล่ะคู่มัน
บ่นี่บ่ของขาดบ่ได้คืออีปู
แมนคู่กัน
ปูนี่ปูต้ม
อันนี้ปูต้ม
ปูต้มดอง
แมน
เออ
อันนี้ปูสด
ปูสดว้ายมีทั้งสดทั้งบ่สดบาด
แมน
ว่าคุ้มค่าเลย40 บาทนะแต่อีปูก็ตัวละ5 บาทแล้วเด้อน่ะเวลาไปซื้อเขาน่ะแม่นบ่
ก็ให้ไปซิมแล้ว
โอ้ยอีกแล้วแม่ค้าให้ไปซิมอีกแล้วคลิปนี้คลิปที่แล้วก็แม่นตำบักหุ่ง
มีทั้งสดมีทั้งนึ่ง
มาแล้วพี่น้องพี่น้องเพิ่นเบิ่งบัดนี้ว่าอันเอาคือสร้างอุดบัดนี้ว่า40คือกันบ่ได้บ่นี่
<laughs>
<laughs> ให้หลายบัดนี้เนาะอีปูนี่แพงเด้อีปูเคยไปซื้ออยู่ตลาดอยู่
แมน
สี่ตัวก็ 20 บาทแล้ว
ปู ปูดำนี่แห้งตัวละ5เด้อนี่
นั่นว่า
นี่ปูดำนี่
เออสี่ตัวก็20แล้วบ่ไล่บักตองบ่ทันไล่น้ำตาลเอาขวบผงชูรส
ซิมก่อนเด้อ
ซิมบ่
ได้ดวงแกสิไปไหน
เสียดายทายแม่ค้าบ่ได้แม่ค้าอายเป็นเลย
พ่อ
ลุย
อุ้ยพ่อตัว
มืออาชีพอีหลีอะมืออาชีพจริงๆนะครับคนบับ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 แล้วแล้วให้พี่น้องเบิ่งครกละตำบักต้องนี่จะบ่มีมะเขือเรียนแม่นบ่
บอกค่ะ
มะเขือเรียนมะเขือเคียนี่บ่มี
โอ้ยไปใส่บอกเกียเล่นบอกเป็นเพื่อจังใดเลย
<laughs> มันบ่แม่นตำบักต้องแม่นบ่โอเคโอเค จัดไป
อะไรอีกไหมเจ้าจะกินเป็นบ่แบบนี้บัดนี้เขาจะกินแล้วพักกันจองเจ้าจะกินเป็นบ่
บ่ละเอาซ้ำนี่ละ
บ่เพราะว่าผักกับมันจะเป็นผักกันจองแต่เจ้าจะกินบ่เป็นก็เลยบ่ให้
บ่ บ่อันนั้นเอาส้มหมูหมูเหลืออันเดียวบ่
นี่อีก
เออเอาสองอันพอเอาส้มหมูสองอันพอใกล้แล้วพี่น้องตอนนี้ก็บ่าย5 โมงกว่าแล้วเลิกงานครับแล้วแรงย้อนบักตองกับอีหยังก็กับอันส้มหมูสองห่อนี่ล่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ FC แฟนคลับเด้อพี่น้องกองไป
ขอบคุณค่ะ
พอกันไหมครับผมคลิปนี้ก็ได้แนวกินแรงแล้วพอกันไหมคลิปหน้าขอบคุณแม่ค้าครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
เมื่อไรก็จะเห็นหน้าแม่ค้าเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวไอ้ก็จะเปิดแมสก่อน
เออ <laughs> อดเอาพี่น้องจังว่ากัน ขอบคุณนะครับเด้อพอกันไหมคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
ถ้ายังขอยัดหรอ